รอยรถ มีอะไรของโบราณนะ
มาหายายมา
หายายดีกว่าที่ไปลงไปเยี่ยวอีก
มาหายายมา
เนี่ยจะเป็นพลานหิน ข้างบน เป็นพลานหิน
ต้องแก่เขียงเนื้อ ให้ติ๊บเลย
ขอให้บอกออกมาตรงๆบอกมา
วันนี้เป็นวัน
ขออนุญาตเด้อปู่เด้อ ปยติกรสยติกรยเตกระหานายนาเกเตสิยตุกุบปัสรยกยตุบอกมาออกมาเลยปู่ขาวบอกมาบอกมาตัวไหนบอกมา
ตะเคียน
เขาจะได้มาทำบุญแม่ตะเคียนแม่ตะเคียนก็บอกมาออกตัวไหน เออเตเตเรเตเตเรเตเตเรเฮยนะตุสยติกรยนังคณติโจสย แปดสองศูนย์ แปดศูนย์สอง เก้ากับหกตัวเดียวกันตัวเอาตัวนี้มาก่อนแล้วตัวไหน ตัวนี้เหรอตัวไหนก็ จำไม่ได้ ตัวนี้มาทีหลัง ก็มาตัวนี้ แล้วก็มาตัวนี้ แล้วก็มานี้
เก้ากับหก
ครับครับเดี๋ยวผมจะลงไปคอย
ลงไปที่
อาจารย์
เออ
จะไปหาของขลังด้วย
แน่นนะ
รูปทูปมันนี่รูปพญานาคนะ
ครับสวยครับสวยครับเจ็ดหก
เจ็ดหก
อ้าวคือใดคือของหนูเลย
อ้าวก็จักแล้ว
ของหนูเลยเจ็ดหก